แบบบ้านโมเดิร์นหรู CASA Concept แบบบ้านหรู สไตล์ Modern Luxury ที่มอบความกว้างขวางและความอบอุ่นให้ทุกมิติของการใช้ชีวิต พร้อมตอบโจทย์ทุกรูปแบบการอยู่อาศัย ด้วยพื้นที่ใช้สอยมากถึง 1,009 ตารางเมตร และสามารถสร้างได้บนพื้นที่ไม่น้อยกว่า 396 ตารางวา บ้านสองชั้นหลังนี้ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน ผสมผสานความหรูหราและโมเดิร์นได้อย่างลงตัว ด้วยฟังก์ชันที่ครบครัน ทั้งห้องโฮมเธียเตอร์ที่จะมอบประสบการณ์การชมภาพยนตร์ของคุณในระดับพรีเมียม พื้นที่ฟิตเนส รวมไปถึงห้อง Living Room ที่เปิดกว้างและออกแบบมาเพื่อความผ่อนคลายและการพบปะสังสรรค์ในครอบครัว ภายในบ้านมี 5 ห้องนอนและ 6 ห้องน้ำ พร้อมที่จอดรถมากถึง 6 คัน เพื่อความสะดวกสบายและความเป็นส่วนตัวสูงสุดสำหรับทุกคนในบ้าน ภายนอกบ้านมีสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาด 227 ตารางเมตร โอบล้อมด้วยพื้นที่สีเขียวและเทอร์เรสรอบสระน้ำ ทำให้ความรู้สึกถึงการผ่อนคลายและความเป็นส่วนตัว พร้อมเติมเต็มทุกกิจกรรมความสุขที่จะเกิดขึ้นครับ สนใจแบบบ้านหรู ตัวอาคารแข็งแรงได้มาตรฐาน ติดต่อมาที่อยู่ข้างล่างได้ตามช่องทางที่สะดวกได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์มาที่ด้านล่างนี้ก็ได้เลย อลังการงานสร้าง CASA Concept